สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านพี่น้อง มื้อนี้นะครับ สิพาพี่น้องนะครับมา เบิ่งสมุนไพรหายากอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้อง สมุนไพรที่ว่านี่นะครับก็คือ ต้น ย่านางแดงนะครับ เครือย่านางแดงพี่น้อง เครือย่านางแดงนี่นะครับเป็นสมุนไพรที่ มีสรรพคุณทางยา หลายหลายขนาดพี่น้อง แต่ว่าสิเน้นหนักไปทาง ขับพิษนะครับ สรรพคุณล้างพิษพิษทั่วไปพี่น้องบ่ว่าจะสิเป็นพิษจาก สารกำจัดวัชพืช ยาฆ่าแมลงและพิษเห็ดต่างๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีสรรพคุณใน การขับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับ ขับพิษโลหิต ของสตรีหลังคลอดนะครับทำให้มดลูกเขาอู โดยเฉพาะขับพิษยาเสพติดนะครับสำหรับผู้ที่ เป็นสิ่งหนักดื่มทั้งหลายนะพี่น้องเนาะ นะครับแอลกอฮอลิซึมนะครับ หมอเพิ่นก็ใส่ ต้นยานางแดงนะครับในการขับ พิษแอลกอฮอล์เรื้อรังหรือพิษของ สารเสพติดประเภท ที่มีขีดสีม่วงนะครับ ล้างพิษได้ดีนักแลนะครับ ส่วนที่ที่เอาไปเฮ็ดยาสมุนไพรนะครับพี่น้องครับ สีใส่ เป็นประเภท ประเภทเถาทั้งเถาทั้งใบทั้งรากนะครับ เขาไปเบิ่งเงาข้างในเป็นพี่น้อง ต้นใหญ่เด้ บ่าวกับโบเห็นมาตั้งแต่เป็นหนุ่มหน่อยๆอยู่เพิ่นพี่น้อง ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเป็นเจ้าวาด เกิดขึ้นอยู่ข้างโบสถ์พี่น้อง ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเขาเจ้าเอามาปลูกไว้ นี่ครับ ต้นใหญ่เครืองาม ขึ้นไปเพิ่นก็เฮ็ดห่านใส่ไว้อย่างดีพี่น้อง พุ่น เฮ็ดอุโมงค์เฮ็ดสุ่มใส่ไว้อย่างดีนะครับ หลวงปู่หลวงตาที่เพิ่นอยู่วัด นะครับพอได้ศึกษาพี่น้องเป็นสมุนไพรที่หายาก บ่ใครสิมีง่ายๆเด้พี่น้อง เป็น เครือย่านางแดง นะครับ บางหนึ่งหัน บ้าวก็บ้าวก็โปเห็นดอกของเราอยู่แต่ว่าดอกไหวแล้วเด้อพี่น้อง ดอกสีแดงสวยมากเลยนี่ แต่ว่าไหวแล้วเพราะว่าเห็นหน่วยหน่อยแล้ว สรรพคุณเด่นดังไปทางขับพิษ พิษต่างๆนะครับโดยเฉพาะฉี่สีม่วงของพวก ยาบ้าพวกสารเสพติดต่างๆนะครับตัวนี้ดีนักแล่ นี่หน่วยของหน่วยหน่อยของเพิ่นนะครับขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าบ้าวกระโปจับเก็บเอาเมล็ด ข้างข้างในนี่ที่มีเมล็ดสีดำๆนะครับถ้าแก่แล้ว สิมีเมล็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปด เจ็ดถึงแปดเมล็ดอยู่ในฝักใหญ่ๆนี่นะครับ กินเป็นผักก็ได้พี่น้อง ยอดอ่อนกินเป็นผักก็ได้ ดอกของเราเอาไปทอดกรอบโอ้ยเอาไปชุบแป้งทอดเอาไป กินกับลาบก้อยซอยแซ่ ต่างๆกินเป็นน้ำ เป็นผัก กินน้ำพริกก็ได้ ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับ สรรพคุณล้างพิษต่างๆนะครับแก้เบาหวานแก้ความดันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขับพิษเป็นลูกอ่อนกินพิษก็ได้คือกัน ครับผม อ่าขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อท่านสิบ่ได้พลาดคลิปอันมีประโยชน์คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ บ่าวกระโปพร้อมทีมงานกระโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ